ครับผมเอก Akponential ครับ คลิปนี้ผมจะพาไปรีวิวนาฬิกา Smart Watch ครับ Mibro รุ่น GS Pro ครับผม ต้นปีเนี่ยผมรีวิวตัว Mibro รุ่น GS ที่ไม่ Pro ไปแล้ว ปลายปีคลิปนี้ผมรีวิวรุ่น GS รุ่น Pro ครับผม รุ่น Pro มีอะไรใหม่บ้าง มีอะไรดีขึ้นบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม ครับแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์ครับจาก Mibro Thailand ก็ขอบคุณมากครับ แต่ผมบอกเหมือนเดิมทุกคลิปครับ ไม่ว่าจะคลิปสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์ผมรีวิวตรงๆครับ ผมบอกทั้งข้อดีข้อเสียเสมอครับ รีวิวแบบวิทยาศาสตร์ให้รายละเอียดเยอะๆครับผม ตัว Mibro รุ่นเนี้ยตัว GS Pro รุ่นเนี้ยราคาเต็มเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าตอนนี้เป็นรุ่นเหมือนช่วงเปิดตัวเขาลดให้ ห้าร้อย บาท แล้วมีของแถมด้วย ก็ใครสนใจดูคลิปผมแล้วก็ลองดูลิงก์ใต้คลิปไปซื้อกันได้ครับผม แล้วก็พาไปดูหน้าตาดีไซน์แล้วก็ form factor นะครับ ตัวดีไซน์เนี่ยก็สไตล์ก็จะคล้ายเดิมกับตัวรุ่น GS ธรรมดาที่ไม่ใช่ Pro นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสแบบกลมเป็น AMOLED นะครับ ขนาด หนึ่งจุดสี่สาม นิ้ว หกสิบ เฮิร์ตซ์หน้าจอใหญ่ละเอียดสว่าง อันนี้ชอบมากหน้าจอสัมผัส และหน้าจอสัมผัสเนี่ยก็ค่อนข้างจะไวมากนะครับ แล้วก็ที่ต่างกันไปเนี่ยมีใหม่เนี่ยในตัว Pro เนี่ยก็คือ bezel ตัวขอบหน้าจอเนี่ยมันเป็น stainless steel แล้วครับ สามหนึ่งหก แอล แล้วที่มีใหม่อย่างก็คือตัวมี Auto Light Sensor แล้วสามารถที่จะปรับความสว่างหน้าจอได้อัตโนมัตินะครับ แต่ผมลองแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันปรับแล้วมันมืดไปนิดนึง ยังไม่มี option ให้ผม compensate ให้มันสว่างขึ้นนะครับ เวลาปรับเนี่ยจริงๆ ผมก็จะปรับแบบ manual แล้วก็ปรับไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมว่ามันสว่างมากๆ outdoor เนี่ยก็ยังสว่างเพียงพอเลย ถ้าไม่พอก็ปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือแบบสว่างสุดๆเลยครับ ที่มีใหม่อีกอย่างก็คือสายนะครับ ตัวนี้แถมสายไนลอนให้มาด้วยอีกสายหนึ่งนอกจากสายที่เป็นซิลิโคนที่ติดมากับเรือนนะครับ เป็นสายไนลอนแล้วก็ตัวเวลโครเป็นแควๆครับ อันนี้ผมชอบมาก เพราะว่ามันสามารถที่จะรัดตำแหน่งไหนก็ได้ เวลาออกกำลังกายเนี่ยรัดให้มันฟิตเนี่ยมันฟิตค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มอยู่ สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มอยู่ด้านขวา ปุ่มแรกด้านบนก็คือเป็นปุ่ม Home แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม shortcut นะครับ ซึ่ง default เนี่ยมันก็จะไปโหมดออกกำลังกายนะครับ ปุ่มเนี่ยผมไม่ค่อยชอบความรู้สึกในการกดเท่าไหร่ มันค่อนข้างจะนุ่ม แล้วก็กดไปไม่คลิก แล้วก็กดไปลึกๆมันถึงจะฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปุ่มเนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างไวเทียบกับรุ่นไม่ Pro นะครับ ที่ว่ากดแล้วต้องรอแป๊บนึง delay กว่าจะไป ตัวนี้กดแล้วไปเลยก็ดีขึ้นค่อนข้างเยอะ ตัวเซนเซอร์ heart rate แล้วก็ เอส พี โอ ทู หรือออกซิเจนครับ เปลี่ยนไปละ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัว โฟร์ พี ดี สี่ พี ดี นะครับ ซึ่งมันหมายความว่าอะไร พี ดี เนี่ยมันก็คือ photo diode นะครับเอ่อก็คือ โฟร์ พี ดี ก็คือมีตัว photo diode เนี่ยเซนเซอร์เนี่ยอยู่รอบ สี่ มุม ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น light source เป็น แอล อี ดี นะครับ สี่ มุมเนี่ยมันดียังไง ก็คือตัว photo diode เนี่ยมันจะเป็นตัว detect แสงนะครับที่ส่งออกมาจากตรงกลาง ถ้ามันอยู่ สี่ มุมมันก็จะครอบคลุมพื้นที่มากกว่า มันก็น่าจะเฉลี่ยข้อมูลได้ดีกว่าด้วยด้วย logic นะครับ เซนเซอร์จับการเคลื่อนไหวเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็น เก้า แกนนะครับ เก้า แกนยังไงเดี๋ยวผมพูดละเอียดอีกทีตอนดูเรื่อง tracking นะครับผม แล้วก็มีเซนเซอร์วัดความดันอากาศเพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งก็คือบารอมิเตอร์นะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะบอกความสูงในตำแหน่งที่เราอยู่ได้ แล้วก็พยากรณ์อากาศได้ครับ ตัว จี พี เอส มี จี พี เอส เป็น ห้า band แล้วเพิ่มขึ้นมา band หนึ่งก็คือตัว Galileo นะครับกันน้ำก็เหมือนเดิมนะครับเป็น ห้า เอ ที เอ็ม ซึ่ง ห้า เอ ที เอ็ม เนี่ยก็คือกันน้ำได้ลึก ห้าสิบ เมตรนะครับก็เพียงพอมากๆอยู่แล้ว การใช้งานเนี่ยก็หน้าปัดแรกเนี่ยจะเป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับเราสามารถที่กดค้างไว้เพื่อเพื่อจะเปลี่ยนหน้าปัดได้ แล้วก็หน้าปัดถ้าไม่พอเนี่ยสามารถที่จะโหลดเพิ่มจากแอปได้ครับแล้วก็จากหน้าแรกเนี่ยเราสามารถที่จะปัดซ้ายปัดขวาได้ การปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยคือการเลื่อน widget ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเอ่อพวก heart rate มี activity มีการวัดออกซิเจน มี weather มี sleep มี music อะไรพวกนี้ เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งตัว widget พวกนี้ได้โดยการกดค้างแล้วก็เลื่อนตำแหน่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราปัดหน้าปัดลงมาเนี่ยมันจะเป็น quick toggle สามารถที่จะ setting อะไรไวๆได้ เช่น ปรับความสว่างหน้าจอ auto ล็อกหน้าจอได้ ไล่น้ำออกจากนาฬิกาได้ หรือว่าเข้า setting แบบไวๆ แล้วก็ถ้าปัดหน้าจอจากล่างขึ้นบนเนี่ยจะเป็นการเข้าไปดู notification message ทั้งหลายนะครับ ซึ่งสามารถที่จะดูได้ลบได้แต่ว่าตอบไม่ได้นะครับ แล้วก็อ่านภาษาไทยได้ไม่มีปัญหานะครับ ปุ่มกดอย่างที่บอกครับอยู่ด้านขวา ขวาบนเนี่ยจะเป็นการสลับระหว่างตัวหน้า home กับหน้าแอป ก็กดปุ๊บมีอยู่หน้าไหนก็เหมือนกับกลับมาหน้า home เลยหน้าแอปนะครับ ปุ่มขวาล่างเนี่ยจะเป็นปุ่ม shortcut ซึ่งเราสามารถที่จะเซตให้มันไปเปิดแอปไหนก็ได้ แต่ default เนี่ยจะเป็นการเข้าหน้าโหมด sport หรือการออกกำลังกายนะครับ มารีวิวเรื่องแรกกันเลยครับ ก็คือการ tracking tracking เรื่องแรกที่ผมจะรีวิวก็คือเรื่องจำนวนก้าวครับจำนวน step ว่ามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหน วิธีการทดสอบของผมเนี่ยก็คือผมไปเดินครับผม วิธีเดินแบบแรกเนี่ยก็คือผมเดินแกว่งแขนธรรมดาเนี่ยแหละ ก็ผมเดิน หนึ่งร้อยเก้า ผมนับเองเลยหนึ่งร้อยเก้า แล้วก็ดูว่านาฬิกามันนับกี่ก้าว ตัวนาฬิกาเนี่ย normal walk มันนับ หนึ่งร้อยสอง ก้าวเพราะฉะนั้นก็ผิดไป สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าน้อยมากๆครับ แบบที่ สอง ผมเดินแบบไม่แกว่งแขน ผมยกนาฬิกาขึ้นมาดูตลอดเวลา แล้วก็เดินไป หนึ่งร้อยเก้า ดูว่า เอ้ย มันจะนับได้กี่ก้าว มันก็นับได้ หนึ่งร้อยสอง ก้าวซึ่งก็ผิดไป สองเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แล้วก็แบบที่ สาม ก็คือ mix walk ก็คือผมเดินแบบแรกเนี่ยแกว่งแขนกับไม่แกว่งแขนเนี่ยสลับไปสลับมาแล้วแต่ผมเนี่ยมันได้เท่าไหร่ ก็ผมนับได้ หนึ่งร้อย แต่มันนับได้ เก้าสิบแปด ก็คือผิดไปลบ สองเปอร์เซ็นต์วิธีสุดท้ายก็คือวัดว่ามันฉลาดแค่ไหน คือผมไม่เดินแต่ผมแกว่งแขน ดูว่ามันจะนับไหม ซึ่งมันก็นับ มันก็นับทุกก้าวแล้วมันก็นับผิดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันก็ไม่ได้ฉลาดมาก แต่นาฬิกา Smart Watch ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Apple Watch Garmin อะไรก็ตาม มันก็วัดตรงนี้ผิด ยังไม่มีตัวไหนเนี่ยที่สามารถฉลาดแล้วก็ไม่นับก้าวตรงนี้ได้ ก็คือการนับก้าวเนี่ยผิดเฉลี่ยเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์อันนี้คือน้อยมากๆ อันนี้ดีมาก นาฬิกาส่วนใหญ่จะผิดประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย track อย่างที่ สอง ก็คือ track heart rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจ ผมก็วัดเลยเทียบกับตัว Polar อี ซี จี อี ซี จี เนี่ยคือวัด heart rate ถูกต้องที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันใช้คลื่นไฟฟ้าใช่ไหมครับ ก็ผมวัด สอง แบบ แบบแรกที่ผมวัดเนี่ยก็คือวัดแบบปกติก็คืออยู่ในช่วง relax เพิ่งตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย heart rate ก็จะน้อยอยู่ ซึ่งตัวสีฟ้าผมวัด ห้า รอบเนาะตัวสีฟ้าก็คือเป็นตัว Mibro ตัวนี้แหละ ตัว GS Pro ตัวนี้แหละ แล้วก็ตัวสีเขียวเนี่ยก็คือเป็น Polar อี ซี จี ซึ่งก็คือถูกต้องที่สุดแล้วเป็นตัว Golden ไว้สำหรับเทียบนะครับ ผลก็คือมันเท่ากันเลยแทบจะเท่ากันเลยต่างกัน หนึ่งถึงสอง beat ซึ่งถือว่าดีมากๆเหมือนกัน อันที่สอง ผมวัดตอนที่ผมเริ่มทำงานบ้าน หัวใจมันก็จะเริ่มเต้นสูงขึ้นมาแล้วใช่ไหมมันก็จะผิดพลาดมากขึ้น แต่ว่าผิดพลาดมากขึ้นเนี่ยที่ผิดพลาดมากที่สุดเลยก็คือตัวนี้จาก เก้าสิบเก้า เป็นจริงๆแล้วมันก็คือ เก้าสิบสอง ของ Polar แต่ตัวอื่นเนี่ยผิดก็ประมาณหนึ่งถึงสองถึงสาม beat แค่นั้นเองก็ถือว่ายังถูกต้องมากๆ ถึงแม้ว่าตัวนี้คือวัดที่ heart rate ที่สูงขึ้นแล้วนะ ตัวที่ผิดมากที่สุดตัวนี้เนี่ยก็ผมสังเกตเนี่ยก็คือตอนผมวัดเนี่ยมันเหมือนตัว Mibro เนี่ยจะวัดช้ากว่านิดนึง ผมเหมือนทำงานบ้านแล้วแล้วก็มาวัดเหมือน heart rate ผมมันสูงแล้วมันก็เริ่มตก ตัวนี้วัดปุ๊บเนี่ยมันผลจะเป็นค่าที่มันยังค่อนข้างสูงอยู่ แต่ว่าจริงๆหัวใจผมจริงๆอ่ะตกไปแล้ว ซึ่ง อี ซี จี เนี่ยมันไวพอที่จะจับตรงหัวใจผมตกมาได้ แต่ว่าตัว Mibro เนี่ยเหมือนจะช้านิดนึง ก็จะวัดไอ้หัวใจที่ผมยังสูงๆอยู่อะไรเงี้ย tracking หนึ่งก็คือการวัดออกซิเจนหรือ เอส พี โอ ทู ผมก็วัดเทียบ คราวนี้ผมเทียบกับตัว Garmin สองสี่ห้า Music ซึ่งเป็นตัวที่วัดออกซิเจนได้เหมือนกัน ก็ใช้เป็นมาตรฐาน ผลก็คือก็ใกล้เคียงกับตัว Garmin มากๆ ก็ต่างกันประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เก้าเจ็ดเก้าเก้า เก้าเจ็ดเก้าห้า อะไรพวกนี้ ผมก็วัดตอน morning ตอน relax เหมือนกัน แล้วก็วัดตอนที่ทำงานบ้านเหมือนกัน ซึ่งออกซิเจนผมก็จะใกล้เคียงมากต่าง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีมากๆครับ ทั้งตัวออกซิเจนแล้วก็ตัว heart rate tracking อย่างต่อไปที่ผมวัดก็คือตัวการนอน การนอนเนี่ยผมวัดยังไงว่ามันถูกต้อง ก็เวลานอนแล้วก็เวลาตื่นเนี่ย ก่อนผมจะนอนแล้วก็ผมตื่นเนี่ยผมจะดูนาฬิกาเสมอ แล้วผมก็มาดูผลของการวัด ซึ่งมันก็ตรงกันชัดเจน ก็อย่างการตื่นในตอนกลางคืน ผมจะตื่นเนี่ยไปเข้าน้ำคืนหนึ่งก็จะมารอบสองรอบอะไรเงี้ย ผมก็จะดูนาฬิกา มันก็ถูกต้องเหมือนกันไอตัวการตื่นเนี่ย เสร็จนอนนอนเนี่ยผมก็วัดแบบคร่าวๆ ผมไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ใน deep sleep หรือว่าอะไร sleep แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคืนนั้นผมนอนอิ่ม ผมก็มาดูว่ามันก็ดูเหมือนจะมี deep sleep เยอะกว่าเอ่อ light sleep อะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่วัดได้ในตัว Pro ตัวนี้ ตัวไม่ Pro วัดไม่ได้ก็คือ state อาร์ อี เอ็ม หรือว่า Rapid Eye Movement ซึ่งก็คือในช่วง state ที่เราฝันนั่นเอง ตอนที่ผมฝันเนี่ยเอ่อผมก็จะรู้ว่าคืนนั้นนะผมฝันเยอะ แล้วเวลาตื่นมาผมก็จะดูนาฬิกาคร่าวๆว่าเออเนี่ยผมตื่นแล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้คือฝันอยู่ ผมก็ดูว่าเฮ้ยมันก็ค่อนข้างตรงนะไอตอนที่ผมตื่นอะไรประมาณนั้น แต่มันก็จะมี error บ้างในแอปอะไรเงี้ย ก็อย่างภาษาเนี่ยผมเปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วนะ แต่ว่าใน Rapid Eye Movement เนี่ยมันยังเขียนภาษาจีนอยู่เลย快速眼动เนี่ยก็คือ อาร์ อี เอ็ม นะครับ ก็สรุปการ tracking ผมว่าทุกอย่าง track ได้ดีมากเลยตัว GS Pro ตัวเนี้ย แต่ก็ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเอ่ออัปเดตเฟิร์มแวร์เรื่อยๆ ก็คือตัวเนี้ยที่ผมใช้ล่าสุดก็คือ สองหกแปด ซึ่งบางอันเนี่ยเฟิร์มแวร์ก่อนเนี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยวัดออกซิเจนไม่ตรงหรืออะไรเงี้ย พออัปเดตไปเรื่อยๆไอ้ตัวเนี้ยผมว่าวัดได้ค่อนข้างตรง และการที่มันวัดได้ค่อนข้างตรงแบบเนี้ยก็เพราะว่าเซนเซอร์ครับ อย่างที่เขาบอกเนี่ยมันมีเซนเซอร์แบบเก้าแกน เก้าแกนคืออะไรผมพาไปดูดีกว่าเก้าแกนเนี่ยอันนี้ผมสงสัยมากตั้งแต่ดูตัวโบชัวแล้วว่ามันเก้าแกนคืออะไร เพราะปกติมันมีหกแกน ก็ถ้าเข้าไปดูใน Mibro เว็บไซต์เนี่ยเขาบอกค่อนข้างชัดเจนนะว่ามันเป็น สอง เซนเซอร์นี้ของตัว Bosch แล้วก็ตัว เมม หก นะครับ ตัวเซนเซอร์ตัวแรกของ Bosch เนี่ยก็คือเป็นเซนเซอร์ หก แกน ซึ่งมันก็คือตัว ไอ เอ็ม ยู ซึ่งซึ่งมีตัว accelerometer แล้วก็ตัว gyroscope เนี่ยแหละ อันนี้ปกติเป็น หก แกนนะครับ แล้วก็เซนเซอร์ของ Bosch เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเซนเซอร์แบบ high end นะครับ หก แกนเนี่ยถ้าใครไม่รู้ก็คือตัว accelerometer เนี่ยมันจะวัดได้ สาม แกน แล้วก็ตัวตัว gyro เนี่ยวัดได้ สาม แกน สาม แกนของ accelerometer ก็คือวัดในแนว linear ก็คือเคลื่อนไปข้างๆเนี่ยในแนวแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับ ส่วนตัว gyro เนี่ยคือวัดการหมุนในแนวแกนเอ่อ x ว่าหมุนยังไง แล้วก็ตัวเอ่อ y ว่าหมุนยังไง แล้วก็ตัวแกน z เหมือนกันก็จะมีชื่อเรียกที่ต่างกัน อันนี้คือ หก แกนซึ่งเป็นปกติ อีก สาม แกนเนี่ยที่เขาใช้ก็คือมาจากตัว geomagnetic sensor นะครับ ก็คือเป็นเซนเซอร์ที่วัดสนามแม่เหล็กนี่แหละ ตัวที่บอกได้ว่าไอ้สนามแม่เหล็กเนี่ยที่เราเอ่ออยู่เนี่ยเทียบกับสนามแม่เหล็กโลกว่าตรงไหนคือเป็นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็เป็นอีก สาม แกนนะครับที่เขาบอกมางั้น เก้า แกนมันก็คือเพิ่ม สาม แกนจากสนามแม่เหล็กนะครับ ไอตัวเซนเซอร์นี้แหละที่ใช้ในการที่จะบอกว่าตัวเอ่อ compass ในแอปเราเนี่ยว่าเอ้ยอันไหนคือทิศเหนือทิศใต้อะไรเงี้ย compass ก็คือเข็มทิศนะครับแล้วทาง Mibro เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาใช้ชิปจาก เมม หก นะครับ ผมไม่รู้ว่าใช้ชิปตัวไหนมันมีหลายตัวอยู่ แต่ว่าผมก็หยิบมาสักตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นเอ่อสามแกน แล้วก็อย่างที่บอกก็คือตัวนี้ก็ใช้ใน Compass แล้วก็ใช้ในการ navigation Compass ก็คือเข็มทิศนะครับ navigation ก็คือเหมือนอย่างใช้ในการบอกตำแหน่ง จี พี เอส ด้วย บอกว่าหันหน้าหันหันหน้าไปทางไหนอะไรเงี้ยเทียบกับทิศเหนือทิศใต้นะครับ แล้วก็ชิปตัวนี้ก็อย่างค่อนข้าง accurate ดูตัวมุมนะครับ heading accuracy เนี่ยผิดพลาดที่ ศูนย์จุดห้า องศาแค่นั้นนะครับ แล้วก็รีวิวเรื่องที่ สอง ครับ เรื่องการเป็น Smart Watch มีฟีเจอร์ Smart Feature อะไรพวกนี้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือหน้าจอหน้าปัดนาฬิกา มีหน้าปัดนาฬิกาอะไรบ้าง Watch Face มีอะไรให้ให้เลือกมั่ง ก็ค่อนข้างเยอะ เข้าไปดูในตัวแอปเนี่ย มือถือก็จะมีหน้าปัดให้ให้เลือกค่อนข้างเยอะ หน้าปัดที่เจ๋งๆ เท่าที่ผมดูเนี่ยสวยๆ โดนใจผมเนี่ย จริงมีไม่ค่อยเยอะ ก็ประมาณสักสองสามหน้าปัดได้ ไม่มี store ที่สามารถที่ให้คนอื่นทำหน้าปัด Watch Face แล้วก็มาขายเราได้นะครับ มันก็จะมีหน้าปัด Watch Face limit ระดับหนึ่ง แต่แต่ choice ให้เลือกก็ผมว่าก็ค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะ customize Watch Face ของเราได้ เลือกรูปใส่ตำแหน่งนาฬิกาอะไรพวกนี้ก็ได้ระดับหนึ่งง่ายๆ ตัวหน้าจอเนี่ยมี always on display ด้วย ซึ่งมันก็คือหน้าจอที่เปิดตลอดเวลา แต่เปิดแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ไม่เปลืองแบต แต่เรายังสามารถที่จะดูเวลาได้ เราก็สามารถที่จะเซตให้พลิกข้อมือปุ๊บ กลับมาเป็นหน้าจอนาฬิกาจริงๆได้ ซึ่งตอนแรกผมทำไม่ได้นึกว่าเซนเซอร์มันเสีย แต่เป็นเพราะผมไปเปิดตัว do not disturb ไว้ทั้งวันอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยไม่สนใจว่าผมจะพลิกข้อมือหรือไม่พลิกข้อมืออะไรเงี้ย ก็ถ้าใครมีปัญหาก็อย่าลืมปิด do not disturb ครับ มันก็ใช้งานได้ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องไปเซตเพื่อให้มันโชว์นะครับ ก็คือต้อง option ตัว raise to show เอ่อ เอ โอ ดี เนี่ย ตัวนี้ต้องไปกดปิดนะครับ ก็คือยกขึ้นมา แล้วก็ยังให้แสดงหน้าจอ always on display อยู่ คือตัวเนี้ยต้องปิด ถ้าเราเปิดไว้เนี่ย มันจะเป็นเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่กลับไปหน้าจอเอ่อแบบเต็มๆนะครับ แอปอื่นๆเนี่ยก็มีเยอะแยะ ตัวเนี้ยใช้ โอ เอส ของ Mibro เอง ไม่ได้ใช้ Android นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมได้ ก็จะมีแอปเฉพาะที่มันมีอยู่ในนาฬิกาที่ให้ แต่มันก็ค่อนข้างจะเยอะละ ยกตัวอย่างที่ผมเคยเล่าไปที่ใช้งานในหน้าตาดูดีใช้งานได้จริง ก็อย่างตัว Calendar ก็หน้าตาดูสวยดี อย่างตัวเอ่อ Calculator เครื่องคิดเลขก็ใช้งานได้จริง ปุ่มกดแล้วก็หน้าตาดูสวยดี ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวเข็มทิศหรือว่า Compass ซึ่งใช้เซ็นเซอร์อย่างที่ผมบอก Geo เอ่อ Magnetic เป็นตัวแม่เหล็กนะครับ ก็เอ่อ interface ก็สวยงาม อีกอย่างที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือการใช้ตัวบารอมิเตอร์เป็นเซ็นเซอร์ที่ให้บอกความดัน บอกอะไรได้บ้างบอก สองอย่างครับ ก็คือแปลงความดันบรรยากาศเป็นความสูงในที่ที่เราอยู่ ซึ่งอย่างผมอยู่คอนโดเงี้ยชั้นเจ็ดอะไรเงี้ยก็แปลงเป็นความสูงได้ว่าเฮ้ยผมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบอกความดันบรรยากาศตรงๆ ซึ่งมันบอกการเปลี่ยนแปลงความดันบรรยากาศได้ แล้วความดันบรรยากาศเนี่ยพอมันดูว่ามันเปลี่ยนแปลงเยอะเนี่ยมันก็จะบอกถึงว่ามันฝนใกล้จะตกเร็วๆนี้ เวลาฝนใกล้จะตกเนี่ยความดันบรรยากาศถึงแม้เราจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงความสูงนะมันจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้ในการ predict weather forecast ได้ มีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือใช้เป็น Bluetooth call ได้ ก็คือตัวนาฬิกาตัวนี้มันมีลำโพงอยู่ในตัว เราสามารถที่จะใช้มันในการรับโทรศัพท์เวลาโทรศัพท์เข้ามือถือเรา เราสามารถที่จะรับจากตรงนี้ได้เลย หรือเราสามารถที่จะโทรจากตัวนาฬิกาตรงนี้ได้ตรงๆเหมือนกัน แต่ก็ต้องไป add ตัว contact แบบ manual นะครับจากแอปของ Mibro นะครับ แล้วก็โทรได้ เสียงเนี่ยก็ผมว่ามันก็ดังได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามพูดดังมากๆ เสียงก็จะแตกนะ
ทดสอบ Smart Watch GS Pro หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่ก็ยังฟังได้รู้เรื่อง ผมคุยกับฝ่ายฝั่งตรงข้ามเนี้ยก็เสียงก็ดังฟังชัด แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาบอกว่าเสียงผมดังฟังชัดนะ แต่คือผมต้องเอาไปจ่อใกล้ๆปาก ยิ่งเวลาอยู่ outdoor เนี้ยก็ต้องไปจ่อใกล้ๆปากนิดนึง แต่ก็คุยได้รู้เรื่องนะครับ แต่กว่าผมจะใช้งานตัว Bluetooth Call ตัวนี้ได้ ก็ตะกุกตะกักมาก ตอนแรกผมกดแล้วมันก็ไม่โทร โทรไม่ได้ทีมันขึ้น Bluetooth Connection Error ซึ่งจริงๆนาฬิกาผมก็ต่ออยู่กับตัวแอปตัวเนี้ยมันก็ใช้งานได้sync กันได้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไปเซตจริงๆ เพื่อให้มันได้เนี่ย ก็คือต้อง make sure ว่า Bluetooth เนี่ยเข้าไปใน Bluetooth setting นะ มันต่อกับตัวนาฬิกา ซึ่งนาฬิกามันจะชื่อแปลกๆ เอ็กซ์ พี เอ อะไรบางอย่างเนี่ย ก็ต้องต่อตัวนั้นหลังจากนั้นต่อเสร็จปุ๊บ ก็ยังใช้ไม่ได้ ก็ต้องไปเหมือนเหมือนพยายามให้มัน sync กันกันก่อนให้ได้ ผมก็อัปโหลดหน้าจอ Watch Face ขึ้นไปในนาฬิกาอีกทีนึง พอมันอัปโหลดเสร็จปุ๊บ แล้วผมก็ลอง อ่ะ คราวนี้บลูทูธต่อจริงๆ แล้วถึงจะ call ได้ ถึงจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้ ก็ตะกุกตะกักในการ setup แล้วก็มีฟีเจอร์ Music ที่สามารถใช้นาฬิกาเราในการ control การเปิดเพลง เปลี่ยนเพลงในมือถือเราได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น เนื่องจากมันมีตัวลำโพงอยู่ในตัวนาฬิกา มันก็สามารถที่จะเอาเพลงมาเล่นบนนาฬิกาเราได้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเราจะทำแบบนั้น เพราะลำโพงมันไม่ได้ดีเลย เสียงมันก็จะค่อนข้างแตกเทียบกับเปิดบนมือถือก็ก็ยังไม่ได้เลย
No one takes accountability, they want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours. It They deserve an ounce. Crown.
แล้วก็มาดู mobile app ในมือถือกันบ้าง ก็เป็นแอปที่ผมว่าใช้งานง่าย ก็หน้าแรกจะเป็นการ์ดเป็นแบบกล่องๆ เป็นบล็อกๆไป interface ก็ค่อนข้างไว ก็สามารถที่จะดู heart rate รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน รายปีได้ออกซิเจนก็ทำอย่างนั้นได้เหมือนกัน ดูการนอนได้เหมือนกัน แล้วก็ดู sport record ได้คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ย ผมชอบตรงที่มีแอนิเมชันเยอะๆอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าพอคลิกเข้าไปอย่างกราฟอะไรเงี้ย มันไม่สามารถที่จะซูมได้ อันนี้ก็ยังเทียบกับแอปตัวอื่นก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ที่ผมยังไม่ชอบมากก็คือมันไม่สามารถที่จะ export data การออกกำลังกายของผมไปทำอย่างอื่นได้ เข้าไปใส่แอปอื่นอะไรเงี้ย ตัวนี้ยังทำไม่ได้ ส่วนการ sync ข้อมูลกับแอปอะไรเงี้ย ผมว่ามันดีขึ้นกว่าตัว จี เอส ธรรมดา ตอนที่ผมลองต้นปีมากๆ คือไม่มี sync ไม่ได้ ไม่มี sync แล้วข้อมูลหาย sync ได้ค่อนข้างจะเสถียรนะครับเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์ ผมว่าเอ่อ Mibro เนี่ยทำงานหนักมาก ช่วงเวลาที่ผมใช้ประมาณสักสี่อาทิตย์เนี่ยมันมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ละสองครั้ง ซึ่งอัปเดตแต่ละครั้งผมก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันดีขึ้น อย่างตัว heart rate เนี่ยผมรู้สึกว่ามันถูกต้องมากขึ้นหลังจากที่ผมอัปเดตตัวล่าสุดไป แล้วก็มารีวิวเรื่องสุดท้ายการที่มันเป็น Sport Watch หรือเป็นนาฬิกาในการออกกำลังกาย อย่างแรกเลยคือมันเพิ่มโหมดการออกกำลังกายจาก เจ็ดสิบ ในรุ่นไม่ Pro มาเป็น หนึ่งร้อยห้า มี หนึ่งร้อยห้า sport ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมามั่งอะไรเงี้ยหนึ่งร้อยห้า แต่ที่แน่ๆก็คือมันเอาเซ็นเซอร์ที่มันมีใหม่ในเนี้ยก็คืออย่างบารอมิเตอร์วัดความวัดความดันเปลี่ยนแปลงความสูงได้ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ compass มาใช้แน่ๆ อยู่ในการที่มันเป็นโหมด Sport Watch แล้วเพิ่มจำนวน sport พวกนี้แหละ แต่ผมคงไม่รีวิวพวกนั้นทั้งหมด สิ่งที่ผมรีวิวก็คือที่ผมถนัดก็คือการวิ่ง เดี๋ยวผมไปรีวิวการวิ่ง ดู heart rate ดู จี พี เอส ว่ามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะตัว จี พี เอส ตัวเนี้ยมี ห้า จี พี เอส แล้วใช่ไหม บอกไว้ก่อนว่า จี พี เอส เนี่ยผมไม่สามารถที่จะเซตได้นะว่าจะเอา จี พี เอส ตัวไหนแบรนด์ไหนอะไรเงี้ย มันก็ใช้ทั้งหมดแหละ แต่ว่าผลมันถูกต้องมากขึ้นไหม เดี๋ยวไปดูกัน มาดู heart rate กันก่อน heart rate เนี่ยแบบแรกผมวิ่งแบบธรรมดา ก็ค่อยๆวิ่งแล้ว heart rate ก็ขึ้นไป สังเกตว่าเนี่ยผมเอา heart rate เนี่ยข้อมูล heart rate มาพอดกราฟเนี่ยได้แค่ สอง ตัวก็คือตัว Garmin แล้วก็ตัว Polar อยู่ตรงนี้ครับ Polar เอส สิบ ซึ่งเป็น อี ซี จี ที่ถูกต้องนะครับ Polar เนี่ยเหมือนเป็นสีม่วง แล้วก็ตัว Garmin สองสี่ห้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้า ก็คือผมกำลังจะบอกว่าตัว Garmin เนี่ยนาฬิกาค่อนข้างจะถูกต้องมาก แล้วก็เท่ากับตัว Polar ซึ่งเป็น Golden Unit ซึ่งเป็นตัว อี ซี จี นะครับ แล้วผมก็ไม่สามารถที่จะ export ข้อมูลของตัว Mibro เอ่อ จี เอส Pro เนี่ยมาพอตในกราฟเดียวกันให้เห็นชัดๆได้ สิ่งที่ผมทำได้เนี่ยก็คือผม capture ผลในแอปของ Mibro ออกมาเป็นภาพนะครับ แล้วก็ ผมเอาภาพของตัว heart rate ของทั้ง สอง ตัวเมื่อกี้มาเทียบกัน ก็คือเอามา overlay แล้วก็ปรับ ratio ของภาพเนี่ยให้มันตรงกันในแนวแกน x แล้วก็ในแนวแกน y x ก็คือเป็นเวลานะครับ แล้วแกน y ก็คือเป็น heart heart rate นะครับ ก็จะดูได้คร่าวๆ ผมก็ปรับ manual พยายามให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ผลก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็โดยรวมระยะยาวก็ค่อนข้างถูกต้อง แต่อย่างตอนต้นเนี่ยก็จะมีสูงกว่าปกติมั่ง แล้วก็มีต่ำกว่าปกติมั่งอะไรเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเป็นแบบนั้น ทดสอบแบบที่สองเนี่ยผมก็วิ่งแบบ HIIT ก็คือวิ่งแบบไวๆให้ heart rate มันขึ้นไปสูงๆหลังนั้นผมก็หยุดแล้วก็เดิน heart rate มันก็จะตกไวๆ ก็เป็นการทดสอบการวัด heart rate แบบไวๆนะครับ ก็เหมือนเดิมผมไม่ไม่มี Data ของตัว Mibro นะครับสองตัวนี้ก็คือเป็น Data ของ Garmin สองสี่ห้า แล้วก็ตัว อี ซี จี นะครับ ผลก็คือ Garmin ก็ค่อนข้างจะตามตัว อี ซี ได้ค่อนข้างเป๊ะนะครับตามนั้น เสร็จแล้วผลของ Mibro เนี่ยผมก็ทำเหมือนเดิมก็คือใช้ภาพมา overlay นะครับ ผลแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตอนแรกเลยเนี่ย Mibro เนี่ยไม่สามารถที่จะ detect ได้ไวพอนะครับ ตัว loop แรกเนี่ยต่ำกว่าปกติค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อนข้างโอเค แต่ก็มีหลาย ๆ ครั้งที่ยังไม่ถูกต้องโดยเฉพาะที่ heart rate สูง ๆ นะครับ ซึ่งก็เป็นปกติที่นาฬิการะดับราคาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ทุกตัวนะครับ การวัดแบบ heart rate แบบ HIIT ขึ้นไวลงไวเนี่ยก็จะผิดพลาดค่อนข้างเยอะ ระดับราคาแบบสี่ห้าพันอย่าง Amazfit รุ่นท็อปหรืออะไรเงี้ยอย่างพวก T-Rex อะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นนาฬิการะดับหมื่นขึ้นไปอ่ะที่ค่อนข้างจะถูกต้องเทียบกับ อี ซี จี นะครับส่วนใหญ่ มาดูผล จี พี เอส บ้างครับว่ามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ผมทำเหมือนเดิมครับ คือผมใช้เอ่อ overlay ภาพเนื่องจากว่าเอ่อตัว Mibro อ่ะมันไม่สามารถ export ข้อมูลออกมาได้นะครับ ก็เอ่อภาพผม overlay แบบนี้ ก็คือตัวตัวล่างตัวนี้เนี่ยคือเป็นภาพของเอ่อผลของตัว Garmin สองสี่ห้า ซึ่งผมทดสอบมาเยอะแยะแล้วว่า จี พี เอส มันค่อนข้างจะถูกต้องนะครับ accurate ซึ่งก็คือเป็นอันนี้ผมวิ่งในสวนรถไฟก็เป็นลายที่ผมวิ่งเนี่ยตัวสีฟ้าเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เอาภาพตัว Mibro มา ซึ่งผลเนี่ยมันจะค่อนข้างให้เป็นเส้นหนาๆ แล้วก็ผมก็เอามา overlay ด้วย ratio เดียวกันพยายามปรับให้ตรงแบบ manual ระดับหนึ่งเท่าที่ผมทำได้นะครับ ก็ผลเป็นแบบนี้ก็สังเกตให้ให้ดีเนี่ยก็คือ อันนี้ผมเปิดกับปิดนะสีเขียวเข้มๆเนี่ยก็คือผล Mibro ใช่ไหมครับถ้าคุณดูเนี่ยมันก็จะมีเอ่อบางจุดที่ไม่ค่อยตรงบ้างนะครับ อย่างตำแหน่งตรงนี้อะไรเงี้ยนี่คือเส้นสีฟ้าเนาะผมวิ่งตรงกลางถนนเสมอนะครับ ตรงกลางถนนเนี่ยสังเกตถนนเห็นไหมฮะก็จะเป็นถนนเส้นตรงนี้ นะครับ ตรงกลางถนนเสมอตามนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผลทาง Mibro เนี่ยก็อย่างที่บอกมีการหลุดตรงนี้บ้าง แล้วก็ที่เด่นๆเลยหลุดตรงนี้ค่อนข้างเยอะ อันนี้คือเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Mibro สีเขียวเนี่ยเหมือนวิ่งตัดเข้าไปข้างใน ซึ่งผมไม่ได้วิ่งแบบนั้นแน่นอนชัวร์แล้วก็มุมนี้อีก อันนี้ก็เหมือนวิ่ง ข้อมูลตรงนี้ จี พี เอส ไม่ค่อย accurate นะครับ สังเกตผมเปิดปิดให้ดู ก็คือเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตัด แล้วก็ตรงนี้ตัดนะครับ ก็คือยังมีผิดพลาดบ้างนะครับ ไม่ได้ถูกต้องเป๊ะๆนะครับ ก็คือตรงนี้ที่เห็นชัดๆแล้วก็ตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะมี จี พี เอส ห้า band แล้วนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ทำได้ค่อนข้างดี ซึ่งก็คือตัวกราฟตัวนี้ อันนี้ผมเดินในคอนโดผมไม่ได้วิ่ง ผมเดินในคอนโดแล้ววนไปวนมาที่ challenge ก็คือพวก จี พี เอส พวกนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาที่ที่อยู่ในที่มันบังสัญญาณ อย่างเนี้ยผมคอนโดผมเนี่ยจะเป็นตึกล้อมรอบเลยเป็นสี่เหลี่ยมล้อมรอบ อย่าง Garmin เนี่ยบางทีก็ยังแบบมีตำแหน่ง จี พี เอส หลุดออกไปข้างนอกเลย แต่ว่าเนี่ยผมเดินอยู่ในคอนโดอย่างน้อยเนี่ยมันก็อยู่ในทาง route ที่เดินไม่มีอันไหนหลุดผิดปกติเกินไปมากนะครับ ก็ถือว่ารับสัญญาณก็ได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ แล้วก็ลองมาดูผมวิ่งแบบสเกลใหญ่มั่ง อย่างสวนรถไฟเนี่ยผมวิ่งรอบหนึ่งมันประมาณสัก สองจุดห้า กิโลนะครับ แต่อย่างอันนี้เนี่ยผมไปวิ่งทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยผมจะวิ่งประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กิโล อย่างเนี้ยคือประมาณ สิบเจ็ด กิโล วิ่งจากสวนลุมแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ ไปไหนไม่รู้แล้วแต่ก็จะวิ่งกลับมาที่สวนลุมนะครับ ก็แก๊ง exploration ผมก็จะวิ่งแบบนี้ ซึ่งสเกลเนี้ยคือประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด โล ดูว่า จี พี เอส มันเป็นยังไง Mibro เนี่ยก็จะเป็นสีเส้นสีเขียวแล้วก็นานานะครับ ส่วนตัว Garmin เนี่ยก็จะเป็นเส้นหลายๆสีพวกนี้แล้วก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็มาดูเทียบกันบ้างก็ว่ามันตรงกันไหม ก็อย่างที่ผมเห็นเนี่ยก็มีสองตำแหน่งที่มันไม่ตรงกันก็คือตำแหน่งตรงนี้ Garmin ก็จะวิ่งตามที่ผมวิ่งไปในซอยเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็ Mibro เนี่ยก็จะผิดไปวิ่งถนนใหญ่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือตรงนี้ Garmin ก็จะวิ่งไปในซอยเล็กๆที่ผมชอบวิ่งกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเหมือนผิดไปที่เหลือก็ค่อนข้างตรง ก็เรื่อง จี พี เอส เนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้มันมี จี พี เอส มาให้ห้า band แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ perfect มันก็ยังผิดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม ส่วนเรื่องแบตเตอรี่มันอยู่ได้กี่วัน ผมเนี่ยทดสอบมาเนี่ยมันกินแบตเตอรี่อยู่ประมาณวันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คือผมเปิดทุกอย่างนะครับ คือผมเปิดมอนิเตอร์เอ่อ heart rate ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดมอนิเตอร์ออกซิเจน แล้วก็หน้าหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยผมเปิดที่ความสว่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือใช้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วล่ะ มันก็จะกินอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวันไหนผมไม่ออกกำลังกายด้วย มันก็จะกินมากกว่านั้น ก็ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อยู่ได้ประมาณ สิบ วัน ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณ ห้า วัน ขึ้นอยู่ว่าคุณใช้ออกกำลังกายบ่อยมากน้อยแค่ไหน ก็ประมาณนั้น ก็ผมว่า สิบ วันมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตามที่เขาเคลมแล้วกัน ยี่สิบ วันอย่างเงี้ย สรุปนะครับเอ่อผมว่าแบรนด์ Mibro เนี่ยทำ Smart Watch ได้ในราคาค่อนข้างถูกอยู่แล้วเอ่อเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาให้ ถูกกว่าเอ่อแบรนด์ที่ทำถูกๆ อย่าง Amazfit เอ่อของ Xiaomi อีกที่ทำ Smart Watch ถูก แต่ตัวนี้ถูกยิ่งกว่าอีก อย่างฟีเจอร์อย่างเงี้ย อย่างเอ่อตัว จี เอส Pro เงี้ย ผมว่าถ้าเป็น Amazfit เนี่ยก็จะประมาณสัก ห้าพันหกพัน บาท ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทในช่วงโปรโปรโมชั่นนี้ ผมว่าถ้าคุณเป็นคนใช้งานแบบไม่ได้จริงจังมาก ชิลๆ รับได้กับข้อเสียที่ผมบอกไปอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับราคา แต่ถ้าคุณใช้งานจริงๆ ออกกำลังกายแบบจริงจัง heart rate ต้องถูกต้องเป๊ะๆ จี พี เอส ต้องถูกต้องเป๊ะๆ ตัวนี้ก็ยังไม่แนะนำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณมีปัญหาโรคหัวใจ ถ้าคุณออกกำลังกายแล้วควรจะแบบ เอ้ย รู้ว่าหัวใจไม่ควรเต้นเกินเท่านั้นเท่านี้ แบบเป๊ะๆ ตัวนี้ก็ยังไม่แนะนำครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ เอก Akponential
Stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got